ใน
เด็กชายอะไรครับ
นี่แค่คุณกิจะมาร้องเพลงดีเสา
จะกินยาโชว์หรือเปล่า
วันนี้บอตันจะมารีวิวการกินยานะคะ ตัวแรกยาแก้แพ้ โอ้โห
โอ้โห ตบมือด้วยครับ
โอ้
ตบมือให้บอสด้วย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอากินให้มันครบนะ
โอ้โห สุดยอด อร่อยไหมครับ
ผมเลย
อย่าทำให้มันหกนะทำดีๆไง
อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับยา
อร่อย
โอ้อันนี้เป็นตัวที่
ชอบไหมคะ
ชอบ
สองนะครับ
นี่ตัวที่สองนะคะ
อร่อยรสชาติไหมครับ
อร่อย
อร่อยครับ พูดเพราะๆค่ะ
อร่อยค่ะ
อันนี้เป็นตัวที่สาม
อร่อยค่ะนี่ค่ะ อร่อยค่ะ
อันนี้มันคือ สีเขียว
ยาขยายหลอดลมค่ะ นะคะ
ยาขยายหลอดลมครับ เก่งมากเลยครับ
ค่ะ บอตันเป็นไรคะทำไมบอตันได้กินยาล่ะคะลูก
มันคือเยลลี่
มันคือเยลลี่ อ๋อ
เค็มประมาณ
เติมน้ำด้วยนะครับเอาขวดที่สี่แล้วครับ
ไหน
อะไรนะคะ เยลลี่อะไรนะคะ
เยลลี่เทปประมาณไหน
อ๋อ โอเค
ใช่
ใช่โอเค
เยลลี่สีเขียวเลย
ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ
น้ำเขียวเหรอ
ครับ
ค่ะ น้ำเขียวค่ะ
อือหื
อร่อย
อ
โอ้โห
ไหมคะ โอ้โห เสร็จแล้วปรบมือให้เจงหน่อยค่ะ เก่งไหมคะ
เติมน้ำด้วยครับ คราวนี้เติมน้ำคนหน่อย
ปาตั้นเก่งไหมคะลูก เก่งไหมคะ
เติมน้ำด้วยครับคราวนี้
กินยาเสร็จแล้ว
เติม
เติมน้ำนิด
พลังหน่อยค่ะ
ค่ะเติมพลังหน่อยค่ะ
นึง
กินน้ำตามมากๆนะคะ
อือหือเก่งมากเลย อีกร้อนนึงโชว์ไปเลย10
10 บาท
อ่ะเอากี่บาทคะ
บาทค่ะ
เอา
โอ้
อือหือสุดยอดเลย
อร่อย
อ่ะ กินน้ำกี่บาทคะ
อร่อยค่ะ
5 บาทค่ะ
เบาๆนะคะ โอเค พอยัง
อีกคำหนึ่งนะคะ
โอ้โห สุดยอดเลยตบมือด้วย
โอ้อ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อย นี่มาตั้งเก่ง
รีวิวเสร็จยังครับบัตตันรีวิวเสร็จยัง บ๊ายบายยัง
บ๊ายบาย
thank you ด้วยไหมคะ บ๊ายบาย thank you บ๊ายบาย
Thank you.
thank you เอาใหม่ บ๊ายบาย
Bye bye.
thank you
Bye bye. Thank you.
โอเค